เออนั่นแหละ
ลอยลอยลอย
อะไร
ลอยได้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 
พี่ชิว
ไปไหนต่ออะ
อะไร ฮะ ผีผี
อะไร
ข้างหน้าข้างหน้า
เจ๊พี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างหลังไง
พี่ชิวมาเร็วมายืนเรียงกัน
เออเออเออกำลังไป
เออนั่นแหละ
นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้าทำมาได้ไงอ่ะ
โหพี่ชิวไม่เคยดูหนังหรอ
ไม่เคยอ่ะ
มันก็เหมือนเกม E I O U อ่ะ
เออทำทำไงอ่ะ
มามาเดี๋ยวสอนเล่น เดินเดินตามมา
อ๋อโอเคเดินละ
โอเคโอเคไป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 
เดินเดินเดินตามมาตามมาเร็วเร็ว
เออเออกำลังไป
พี่ชิวหยุดพี่ชิวหยุดเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายหยุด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 นั่นน่ะมันไล่ยิงคนอยู่แล้วน่ะ
เอ้ยหยุดแล้วหยุดแล้ว
โอ้ยขึ้นมาอยู่บนหัวเขาทำไมเนี่ยลงไป
เอ้าไม่รู้อ่ะนึกว่ามาริโออ่ะ
พี่ชิวไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
อ่าอ่าเดิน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 
เดินเดินเดิน
เน่ งานที่แม่ให้ทำอ่ะทำกันหรือยัง เล่นเกมกันอยู่ได้ อ้าวเงียบ เฮ้อเงียบ นี่ แม่ให้งานพวกเราไปทำอ่ะเราทำกันหรือยัง
เฮ้ยพี่ชิวตามมาดิไปยืนอะไรอยู่ตรงนั้น
เออเออตามมาแล้วนี่ไง
พี่ชิวอย่าไปยืนซื่อเพื่อนมันเดี๋ยวก็ตายโอ้
เอ้ยไม่ตายพี่จะตามมาแล้ว
พี่ชิวเดี๋ยวก็ตาย
แม่พูดนี่ไม่ได้ฟังกันเลยห่วงเล่นเกมกันอย่างเดียว
เอ้ยอะไรเนี่ยอ้าวแม่
ก็แม่สิ
โหแม่กำลังมันๆเลย
ใช่แม่อีกนิดเดียวจะเข้าเส้นชัยอยู่ละ
อืมเนี่ยจะผ่านอยู่แล้วเนี่ย
งานที่แม่ให้พวกเราทำอ่ะทำกันหรือยังแม่เห็นพวกเราเล่นเกมกันตั้งแต่เรียนออนไลน์เสร็จแล้วชิต้ากวาดใบไม้หรือยัง เชลรดน้ำต้นไม้หรือยังแล้วก็น้ำขิง จานอะล้างหรือยัง
พี่ชิวทำยัง
ยังอ่ะขิงทำยัง
ยังก็นั่งเล่นเกมอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละ
ยังไม่ทำเลยแม่
ยังยังไม่ทำเลยแม่
งานยังไม่ทำ สมหัวเล่นเกมกันจะทำไหมงานอะหรือจะเอาไหม
เอาไหมพี่ชิวไม้อะ
บ้าใครจะเอาเจ็บว่าตายไม้อ่ะไม่เอาแม่ไม่เอาไปทำงานก็ได้ไปไปไป
เด็กพวกนี้ไม่ว่าไม่เลิกไม่มีความรับผิดชอบเลย ไม่ต้องลงไม่ต้องเล่นมันแล้ว อุ้ย
ทำไรอะแม่
เอ้าแล้วเรามาทำอะไรตรงนี้แล้วมาตั้งแต่เมื่อไหร่
หนูก็เดินตามแม่มาไงแล้วแม่ทำอะไรอ่ะไม่บอกหนูเลย
ก็แม่เอา iPad อะของพี่ๆมาเก็บไว้นี่ไม่ให้เล่นและไม่รู้จักมีความรับผิดชอบ
อ๋อแล้วคะแม่แม่หนูหิวอ่ะ
หิวอีกแล้วเหรอวันวันหิวอะไรนักเนี่ย อ่ะไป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 
เสร็จละ เสร็จกันหมดยังอ่ะ
อืมเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เฮ้ยเสร็จแล้วใช่ปะอยากเล่นเกมต่อเอากันไหม
เฮ้ยไปดิไปดิ
เฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
เออ
อืมเนี่ยกำลังมันเลยแม่ไม่น่ามาขัดเลย
เออใช่อีกนิดเดียวพี่จะชนะเหรอละ
อืม
เออ
ไปไป iPad ดีกว่า
ไปไปไป ไอแพดไปไหนอ่ะ
เออ ไม่มีเลยอ่ะ
รู้แล้วสงสัยแม่เอาไปชัวร์
อืมแน่นอน
เออไปถามแม่กันไหม
อืมไปดิ
ปะ น้องมาอยู่ไหนอะ
แม่ดูหนังอยู่
โอ้โหดูหนังอยู่ไป แม่
แม่
เพื่อนเราขอ iPad ได้ไหมอ่ะทำงานเสร็จหมดแล้วอ่ะ
อืมใช่แม่
นะแม่
ขอให้แผ่นนะแม่
ใช่
ไม่ แล้วไม่ต้องมารบกวนสมาธิแม่อีก
เอาไงดีอะ
แม่ไม่ให้เลยอ่ะ
แม่แต่ว่า
Stop! Shut up! Get out right now!
เฮ้ยไปรุ่นอเมริกาก็มา
เอาไงอะไปดิรออะไรเดี๋ยวก็โดนแม่ตีหรอก
เป็นไรกันอ่ะ
ก็พวกพี่อ่ะโดนแม่ยึด iPad เลยดิ
อืม
อ้าวแล้วปิดปากกันทำไมอ่ะ
โอ้
เออใช่เดินออกมาแล้วอ่ะ
อืม
เออ
ปิดปากทำไม
อยากได้ iPad ใช่ไหมน้องรู้ว่าอยู่ไหน นั่นไงอยู่ในตู้อ่ะ
จะเอาไงอ่ะแม่ก็นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อหนูคิดออกแล้ว
ทำไรอ่ะ
เออหนังสนุกดีเนาะ
เออหนังเรื่องอะไรอะแม่
แม่ก็ไม่รู้อ่ะเห็นเขาฮิตดูกันอ่ะแม่ก็เลยมาดูมั่งเนี่ยก็สนุกดีอ่ะเออแล้วเรามายืนอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็ก็มาดูหนังไงแม่
ใช่แม่ดูหนังเฉยๆไม่มีหรอก
แล้วดูหนังแล้วทำไมไม่นั่งลง
โอ้ไม่เป็นไรอยากยืน
เอ๊ะแปลกเนาะพวกเราอ่ะ
จ้าเร็วเร็วแม่ดูหนังสนุกกับแม่พวกเราไปละ
เป็นไงได้ไหม
ได้ดิแผนเฮียสุดยอดอยู่แล้ว
สุดยอดชิต้าไปเล่นเกมดีกว่า
ใช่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 
อะไรของพี่เนี่ย
นี่นี่นี่
นี่นี่อันนี้โอ้ย
พาพาพาไปเล่นเกมกัน
ไปเล่นเกมดีกว่า
มาเร็ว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 เออเออเข้าตามหนูมาเข้าตามหนูมา
อ่า
ตามตามมาตามมาตามมา
ไปไปไปมันเข้าไปมันเข้าไปมันเข้านี่นี่เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เด็กพวกนี้รู้จักแม่น้อยไปแล้วคิดว่าแม่ไม่รู้เหรอ
โอ้
นะนะ
นี่ไหนพี่ลองปรุงนี้ดู
นี
เฮ้ย
อุ้ย
่ปีก
ได้ยาซอมบี้มาด้วย
เฮ้ยทำไมเป็นซอมบี้อ่ะ
เฮ้ยซอมบี้ เจ๊ก็สีแดง
เฮ้ยดูซอมบี้แขนใหญ่ดิโอ้ยนี่แขนโคตรใหญ่อะนี่นี่เดี๋ยวพี่ต้องให้เพื่อนกินแหละพี่ไม่ยอมแขนใหญ่คนเดียวหรอกเฮ้ย
เฮ้ย
กลายเป็นซอมบี้ธรรมดา
โอ้ซอมบี้เปลี่ยนไป
โอ้
ในนี้มียาด้วย เนี่ยเนี่ยเข้ามาดูยากันดิ เนี่ยมีเต็มเลย
เจ๊อยู่ไหนเจ๊อยู่ไหนเจ๊อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ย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 
นี่นี่เจ๊ลองกินเจ๊ลองกินยาเนาะ
นะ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 
ยาอะไรยาสีแดง
กินลองกินลองกินเจ๊เจ๊กินดิกิน
ไหนไหนไหน
อุ้ยโอ้เปลี่ยนเป็นอะไรเนี่ย
กินกินกิน
เฮ้ย
อืม
แขนก็ยาว
เจ๊เจ๊อยู่ไหนเดี๋ยวจะแจกของ
นี่นี่ พี่ปรุงยาให้เพื่อนก่อนดีกว่า
นี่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 อ่ะเจ๊เจ๊เจ๊
ไหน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 
เข้ามาขนาดนี้
เอามาแล้วมาแล้วมีแล้วเหรอ
ยังไม่รู้เรื่องเลย
เอ๊ะ
ถ้าตั้งใจเรียนกันแบบนี้นะ
นี่ต้องไปเอา
อะไรเนี่ย
กิ้งก่ากิ้งก่า
ได้เกรดเฉลี่ย
มีแล้ว
สี่จุดศูนย์ศูนย์ ไปแล้ว
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเฮ้ย
นั่นแหละกินอย่างนั้นกินอย่าง
ยาใหม่ยาใหม่
เขาพลิกเขาพลิก
นั้นนี่ อย่างนั้นกินกินกินเออเลย
ร้อยร้อยร้อย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อะไร
ข้างบนข้างบน
ได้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 
ไปไหนต่ออะ
พี่ชิวพี่ชิว
อะไร
นู่นนู่น
ฮะพี่
อะไร
ข้างหน้าข้างหน้า
ใครให้เอามาเล่น
เออ
มองน้องทำไมอ่ะ
ก็น้องอะเป็นคนบอกให้เอามา
ใช่ใช่
อ้าวโทษน้องซะงั้นนะรวมหัวกันดีนักนะพวกเราอะ
หนูไม่ได้โทษน้อง
เอ้าแล้วแม่รู้ยังไงอ่ะแม่ดูหนังไม่ใช่หรอ
ฮึมแล้วคิดว่าแม่โง่เหรอ ถ้าแม่โง่อ่ะ แม่ไม่เลี้ยงพวกเราโตมาถึงขนาดเนี้ยหรอก ไอ้ที่เราทำกันอ่ะ แม่ทำมาหมดแล้ว
ฮะ แม่ก็เคยทำหรอ
เออเออพี่ชิวพี่ขิงหนูไปอาบน้ำนอนก่อนนะ ไปแล้ว
เฮ้ยอ๋อน้ำขิงเดี๋ยวพี่มานะพี่ทำงานส่งอาจารย์ก่อน
เออแม่ งั้นเดี๋ยวหนูต้องไปคุยกับเพื่อนอะว่าวันนี้มีอะไรบ้างงั้นหนูไปกันนะ
เด็กพวกนี้ วิชาเจ้ายังอ่อนนัก ว่าไป ตอนเด็กๆ เราก็แสบไม่ใช่เบา